สวัสดีค่ะทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะวันนี้จะชวนมาทำเมนูซุปนะคะแต่ว่าไม่ใช่ซุปแบบฝรั่งนะคะซุปเห็ดซุปอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะเป็นซุปหน่อไม้ค่ะนี่เลยหน้าตาแบบนี้แบบอีสานอีสานเลยค่ะซุปหน่อไม้สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยค่ะจิมใช้หน่อไม้แบบสําเร็จนะแล้วก็เอามาทําเป็นซุปอะซุปมันก็เหมือนเป็นการ เอาทุกอย่างมารวมๆกันค่ะก็กลายเป็นซุปรสแบบอีสานไม่รู้ว่าจะที่บายยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะส่วนผสมก็จะมีน้ำมะนาวคั้นสดมีน้ำมะขามเปียกพริกป่นน้ำปลามีน้ำปลาปร,ราจิมใช้เป็นปลาราขวดนะคะที่ปรุงสําเร็จแล้วะคะ่ะมีข้าวคั่วผักชีฝรั่งซอยหอมแดงซอยใบสะระแหน่แล้วก็หนอ่อไม้จมใช้เป็นหน่อไม้เส้นต้มแบบสําเร็จนะคะต้มในใบย่านานค่ะ เริ่มจากการเอาหน่อไม้เส้นนะคะที่ต้มในใบยะนางค่ะเอามาอุ่นให้ร้อนก่อนค่ะจะอุ่นในไมโครเวฟหรือว่าอุ่นในหมอ้อแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้เราก็เอามาคนในหมอ้อค่ะให้ร้อนทั้งหน่อไม้แล้วก็ทั้งน้ำเลยนะคะที่มันอยู่ในซองเนะทใส่ได้เลยตั้งไฟกลางๆแล้วก็คนไปมาค่ะพอเดือดแบบนี้นะคะเราก็ปิดไฟเลยหน่อไม้เส้นที่เราอุ่นไว้แล้วนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่พริกป่นลงไปความเผ็ดตามชอบเลยน้ำมะขามเปียกค่ะคน้คนๆก่อนนะคะแล้วก็ใส่ลงไปน้ำปราปรุงรสค่ะเป็นน้ำปราต้มสุกแล้วนะคะน้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะเดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อนค่อยใส่ทีหลังได้ค่ะถ้าบางทีน้ำปราเค็มพอดีแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาได้ค่ะอันนี้เป็นน้ำมะนาวข้นสดค่ะ เข้าวคั่วคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนกลิ่นหอมมากเลยค่ะใส่หอมแดงซอยลงไป ก็คนอีกนิดนึงลองชิมรสชาติดูนะคะแล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบค่ะขอเติมน้ำปลานิดนึงค่ะถ้าใครที่ไม่ทานน้ำปลานะคะก็ใส่เฉพาะน้ำปลาก็ได้ค่ะ ป่นอีกสักนิดนึงค่ะทีนี้ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปเลยคุกเค้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะสระแหน่เอาไว้โรยหน้านะคะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะซุปหน่อไม้แบบง่ายๆ ตักซุปหน่อไม้ใส่จานเลยค่ะโรด้วยใบสะระแหน่นะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะนี่เลยหน้าตาเหมือนสปากเกตตี้ไมหมคะเป็นเส้นๆแต่ไม่ใช่นะคะเป็นซุปหน่อไม้จ้านี่ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับลาบอะลาบหน่อไม้อย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆกันเลยเพราะว่าล้วเครื่องที่เราใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบเครื่องลาบอะเพียงแต่ว่าไม่มีหมูนะคะเป็นหน่อไม้หน่อไม้ต้มในใบย่้านางกินแบบผู้ดีด้วยนะคะเนี่ย <c oughs> จริงๆควรจะใช้มือนะแล้วก็ข้าวเหนียวอืมอืม แซ่บเดอ้อรสชาติจะออกเผ็ดๆแล้วก็มีความเคมมีความหอมตัวหน่อไม้ค่ะแบบอีสานอีสานอะ่ะคล้ายๆลาบแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นของตัวหมูนะมันเป็นกลิ่นของตัวหน่อไม้แทนอะ่ะกินกับข้าวเหนียวนะน่าจะเข้ากันดีค่ะกินพร้อมแบสระแหนก็อร่อยเด็ดเลยค่ะ มันจะซอสหอมๆไม,ม,ม่น,น่าเชื่อมันจะอร่อยนะ <c oughs> แซ่บเดียหนัวหนัวปลาร้าเอาเป็นว่าใครที่ชอบเมนูซุปหน่อไม้นะคะก็ลองทำดูได้ค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ